สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะแหมวันนี้วันดีนะ
ผู้หญิงคิดเป็นค่ะ วันดีใช่ค่ะ วันที่ห้า
ค่ะ
ธันวาคมนะคะโอ้ย
ใช่แล้ว
หลายๆคนนะคะปลื้มปิติกันนะคะที่แบบว่าจะแบบว่าได้มีโอกาสนะคะแบบว่าไปถวายพระพรนะคะในหลวงของเราแน
ใช่แล้วค่ะ อืมถึงแม้วันนี้จะเป็นวันพุธนะแต่ว่าเราก็ใส่สีเหลือง
่ ค่ะ สีเหลือง
เพราะว่าเป็นวันเป็นสีประจำพระองค์ของสมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง
ใช่ค่ะไปที่ไหนนะคะมีแต่ว่าตามบ้านเรือนต่างๆนะคะก็จะแบบว่าติดธงสีเหลืองนะคะแล้วก็ธงชาติไทยนะคะควบคู่กันนะคะแล้วก็ทรงพระเจริญทรงพระเจริญแล้วก็ใส่เสื้อสีเหลืองกันเกลื่อนไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ควบคู่กัน ติดหรือยังคะที่บ้านพี่จุ๊บ
ที่บ้านติดแล้วค่ะติดแล้วติดตั้งแต่อุ้ยปลายเดือนแล้วค่ะ
ติดแล้วเหรอ อ๋อเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพอติดเสร็จปุ๊บพอหมดเทศกาลก็เป็น Happy New Year
อื
นี่นะคะก็จะมีเทศกาลต่างๆเรื่อยๆค่ะ
ม นะ ค่ะ เรียกว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง เป็นเดือนที่เป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นความสุขให้กับคนไทย
ค่ะ
รวมถึงคนทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ
อืม
เพราะว่าเราเริ่มต้นเดือนกันด้วยวันที่
อืม
ห้า ธันวาคมวันพ่อแห่งชาติของประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ปลายเดือนแล้วก็ปิดท้ายด้วยวันคริสต์มาส
อ่า
เทศกาลแห่งครอบครัวแห่งความสุขของชาวยุโรป
ค่ะ
หรือว่าคริสตศาสนิกชน
อืม ใช่ค่ะก็พี่ไทยของเรานะคะเทศกาลอะไรก็เฮฮาหมดนี่คริสต์มาสเดี๋ยวก็ปีใหม่ Happy New Year เสร็จแล้วก็วาเลนไทน์วาเลนไทน์เสร็จปุ๊บก็สงกรานต์สงกรานต์เสร็จอุ้ยเทศกาลตรุษจีนอย่างงี้
ค่ะ มีความสุขกันหมดนะ ปีใหม่ต่ อ อืม โอ้ โห มีความสุขกันทั้งปีกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะนะคะ
นะเอาว่าแต่ว่าพี่จุ๊บวันนี้พี่จุ๊บอยากไปเที่ยวไหนคะ เนื่องในวันพ่อมีนัดหรือยัง
เรามี เอส เอ็ม เอส ก่อนเอาประเด็น เอส เอ็ม เอส ก่อนไหมอ่าว่า
ใช่ไหมอืมวันนี้นะคะหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะมีแรงมีความตั้งใจมีแรงจูงใจนะว่า
อืม
เอ๊ะ ปีนี้เนี่ยวันเกิดคุณพ่อของเรานะคะ พ่อหลวงของเราเนี่ยอยากจะทำอะไรเพื่อพ่อของเราบ้าง
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะเออ หรือว่าอาจจะพูดคุยประเด็นที่ว่าวันวันนี้เนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่ายังไงก็ได้เอาให้สอดคล้องกับวันพ่อแห่งชาติละกันนะคะ ก็สามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาในรายการของเราได้ค่ะง่ายๆ
อืม
เพียงแค่พิมพ์ บี พี ตัวใหญ่ทั้งสองตัวตามด้วยคำตอบของคุณและส่งมาที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ ปลายสัปดาห์ประกาศรายชื่อคนที่ได้รับเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี กันไปเลยค่ะค่ะหรือว่าจะโทรมาคุยในรายการก็ได้นะพี่จุ๊บ
อืม ใช่ค่ะแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะเราอะสามารถทำได้ทุกวันนะ
อืม
ทำให้ท่านได้ทุกวันหรือว่าพ่อของเราได้ทุกวันนะคะคือทำตัวเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือแต่ถ้าเกิดว่าให้พ่อหลวงของเราก็แบบว่าตั้งใจเป็นคนดีประพฤติดีไม่เอาเปรียบใครนะคะแล้วก็ไม่ทำลายประเทศชาติแค่นี้ก็เป็นคนดีแล้ว
ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะคะได้หมดน่ะ
ก็แค่รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
สมมติว่าเราเป็นเด็กนักเรียนนะคะ หน้าที่ของเราคือเรียนหนังสือ เอ่อ ใฝ่หาความรู้เพื่อที่ว่าวันหนึ่งจะได้เป็นอนาคตที่ดีของชาติ แล้วก็ทำให้เต็มที่
ค่ะ
ถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็คือเราก็ทำงานที่สุจริตนะคะ
อืม
แล้วก็อบรมสั่งสอนลูก ซึ่งเป็นเจเนอเรชันรุ่นต่อไปที่เขาจะก้าวมาพัฒนาประเทศ
ค่ะ อืม อื
นะ และที่สำคัญนะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยหันกลับมาใส่ใจจริงๆเป็นกระแสพระราชดำรัสเมื่อนานมาแล้วคือในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่จุ๊บื
ม ค่ะ อ
ใช่แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาเทรนด์ใหม่อีกรอบหนึ่งจริงๆมันเป็นอะไรที่ทันสมัยตลอดกาลนะคะแต่คนเนี่ยหลงลืมไปเพราะว่าด้วยกระแสวัตถุนิยมไงที่มันหลั่งไหลเข้ามาจนบางทีเนี่ยเราพยายามที่จะอัปเกรดตัวเองอัพรายได้ตัวเองเพื่อที่จะหาสิ่งที่เป็นวัตถุเข้ามาให้เรามากขึ้นแต่บางทีมันไม่ได้มีความสุขไงคะ
ม อะไรคะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืม
ใช่แต่จริงๆแล้วจะบอกว่านะคะวัตถุนิยมเนี่ยจริงๆแล้วว่ามันก็แค่เปลือกนอกแต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างความสุขทางกายเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วก็ทางใจของเรานะคะยิ่งใจเรามีสุขนะคะอยู่ที่ไหนถึงบางคนนะคะไม่มีเงินทองมากมายนะคะแต่ถ้าเกิดเราสุขใจนะคะมันก็จะทำให้หัวใจเราเบ่งบานแล้วก็แบบว่าพร้อมที่จะสู้ชีวิตต่อไปนะคะอ่า
ใช่ ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะที่จะร่วมพูดคุยกับเราสองคนนะคะพี่จุ๊บกับลูกขวัญวันนี้น้องจิ๊กซอว์ไม่สบายนะคะไม่สามารถมาทำหน้าที่ได้นะคะ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ไปทำหน้าที่พ่อลูกที่ดี
ใช่ไหม
ไปทำหน้าที่ลูกที่ดี
เป็นลูกที่ดีให้คุณพ่อคุณแม่มาดูแล <laughs> เพราะไม่สบายนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเนื่องในวันนี้เนี่ยเป็นวันพ่อแห่งชาติช่วงหน้าเราก็มีประวัติรวมถึงวิธีการอย่างไรนะคะที่เราจะสามารถที่จะปลูกฝังความรู้สึกรักพ่อหลวงของเราให้กับชนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้รู้ซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อื ม ค่ะ